เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพอเพียง
แรกๆเลยเนี่ยเราทำเกษตรเชิงเดี่ยวก่อนค่ะ คือทำนาแล้วก็ทำไร่อ้อย รายได้อะมันน้อยแต่ต้นทุนที่เราต้องลงไปนะมันสูงเกิดภาวะเสี่ยงในการที่จะขาดทุนกับอาชีพตรงนี้ เราก็เลยเรียนรู้ที่จะมาทำเศรษฐกิจพอเพียงทำในรูปแบบของเกษตรผสมผสาน คือเกิดรายได้ทั้งรายวันรายอาทิตย์รายสัปดาห์รายเดือนรายปี ก็คือทำให้มีรายได้เข้ามาในครอบครัว พอเพียงของเราหมายถึงว่าพอมีพอกินพอใช้พออยู่คือถ้านำการบริหารจัดการที่พระองค์ท่านได้วางไว้ในกรอบของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาปรับใช้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ภูมิใจเป็นที่สุดได้เกิดเป็นพสกนิกรของท่านแล้วก็ได้อยู่ในผืนแผ่นดินไทยอะค่ะ